ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้น THG หรือหุ้นบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชน ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ THG วิ่งไม่หยุดฉุดหุ้นรามวิ่งตาม ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หุ้นบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชน เข้าสู่ช่วงขาขึ้นอย่างเต็มตัว โดยการซื้อขายตลอด สอง เดือน ราคาหุ้นปรับตัวลงเล็กน้อยเพียง สี่ วันทำการ นอกนั้นพุ่งทะยานต่อเนื่อง จากราคาปิดที่ สี่สิบสอง บาท เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ล่าสุดวันศุกร์ที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา ปิดที่ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า บาท เพิ่มขึ้นรวม ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า บาท หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หุ้น THG คลานต้มเตี้ยมอยู่หลายปี นับจากเข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังนำหุ้นเสนอขายนักลงทุนทั่วไปในราคาหุ้นละ สามสิบแปด บาท โดยราคาต่ำกว่าจองหรือต่ำกว่าราคาหุ้นที่เสนอขายนักลงทุนตั้งแต่วันแรกที่เข้าตลาด และแม้จะมีการสร้างข่าวเชิงบวกกระตุ้น แต่ราคาหุ้นก็ไม่ตอบรับ เนื่องจากผลประกอบการไม่โดดเด่น ค่า พี ต่อ อี ratio สูง และอัตราเงินปันผลตอบแทนต่ำ แต่หลังจากประกาศผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยผลกำไรเติบโตก้าวกระโดด ราคาหุ้นก็เริ่มคึกคัก มีแรงทะลักซื้อเข้ามา ผลักดันให้ราคาหุ้นดีดตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความร้อนแรงของหุ้น THG ปลุกให้หุ้นบริษัทโรงพยาบาลรามคำแหงจำกัดมหาชน ขยับตามอีกด้วย เพราะรามก็ถือว่าเป็นหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งใน THG สัดส่วนที่ถืออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ หกเปอร์เซ็นต์ โดยถือหุ้นมากกว่ากลุ่มนายแพทย์บุญวนาสิน ราคาหุ้น THG ที่พุ่งขึ้นทำให้เงินลงทุนของรามเพิ่มขึ้นด้วย นักลงทุนจึงไล่ซื้อเก็งกำไรหุ้นราม จนราคาหุ้นปรับตัวขึ้นแรง จากราคาปิดที่ สี่สิบสอง บาท เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อวันที่ แปด เมษายน ราคาขยับขึ้นมาปิดที่ หกสิบสามจุดห้าศูนย์ บาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาท หรือเพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา ห้า วันทำการ ผลประกอบการของ THG ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก้าวกระโดดอย่างพลิกคาดหมาย เกินความคาดหมายเลยก็ว่าได้ ส่วนหนึ่งได้รับอานิสงส์จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยมีรายได้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้าสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีรายได้รวม เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบหกจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท และมีกำไรสุทธิ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่สาม ล้านบาท เพิ่มขึ้น สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีกำไรสุทธิอยู่เพียงแค่ หกสิบสองจุดสี่สาม ล้านบาท ตั้งแต่ประกาศผลประกอบการยังวิ่งไม่หยุดและใกล้จะเข้าสู่เป้าหมายเลขสามหลักหรือทะลุ หนึ่งร้อย บาทแล้ว ซึ่งหากหุ้น THG ไปต่อ หุ้นรามก็จะตีคู่ กลายเป็นหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลคู่แฝดที่ร้อนแรงพอๆกัน ฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทโบรกเกอร์ สำนักงานต่างๆ ยังไม่ได้ประเมินราคาเป้าหมายของหุ้น THG แต่เชื่อว่าเมื่อหุ้นติดกลุ่มเก็งกำไรยอดนิยม อีกไม่นานคงจะมีบทวิเคราะห์ ประเมินราคาที่เหมาะสมของหุ้นโรงพยาบาลแห่งนี้ โดยจะต้องปรับราคากันครั้งใหญ่ เพราะบางโบรกเกอร์ที่เคยประเมินราคาเป้าหมายไว้ กำหนดราคาเหมาะสมเพียงหุ้นละ สามสิบแปด บาทเท่านั้น สำหรับค่า P ต่อ E ratio ของ THG กระโดดขึ้นมาเป็นที่ หกสิบ เท่า ซึ่งถือว่าสูงมาก ขณะที่ราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชี แปดจุดเจ็ดแปด เท่า ราคาหุ้นจึงเริ่มวิ่งแรงแซงหน้าปัจจัยพื้นฐาน เพียงแต่นักเก็งกำไรอาจมองถึงอนาคตการเติบโต ซึ่งหากผลประกอบการก้าวกระโดดเหมือนปี สองห้าหกสี่ ราคาหุ้นที่แพงขนาดนี้จะถูกชดเชยผลกำไรที่เติบโต แต่ถ้าผลกำไรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่โตหรือชะลอตัวลง หุ้น THG คงปรับฐานลง ผลประกอบการไตรมาสแรกของ THG ปิดลงแล้ว และอีกไม่กี่สัปดาห์คงประกาศให้นักลงทุนรับรู้ ซึ่งต้องเฝ้าดูว่าตัวเลขผลกำไรจะเป็นอย่างไร เพราะจะเป็นปัจจัยที่ชี้นำว่าหุ้น THG จะได้ไปต่อหรือวิ่งมาไกลเกินไปแล้ว เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้น โรงพยาบาลธนบุรี จากผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ